อ่าแล้วอย่างนี้ก็คือพี่หลินพูดอะไรก่อนเลยก็ได้ครับพี่
อ่า
สักหน่อยรอบที่แล้วไม่ค่อยได้พูด
เมื่อกี้นิดนึงเมื่อกี้ผมพูดกับลูกค้าฝรั่งโจทย์หนึ่งนะลูกค้า เดิมเขาอยู่ชลบุรีพัทยา เมื่อกี้เขาชมมากเลยเขายอมขับรถมาที่นี่ เพราะเขาประทับใจการบริการของพี่หลิน นะครับอันนี้เลยฝากเป็นจุดน้องๆหน่อยว่า วันนี้นะครับ วันนี้การที่เรารักษาระดับอ่ะ มันไม่ใช่ว่าเราเก่งอย่างเดียวนะ วันนี้เก่งแบบวูบวาบไม่ได้หมายความว่าคุณจะอยู่รอดในอาชีพนี้ แต่มันคือการรักษามาตรฐานและรักษาระดับตัวเอง นะครับ เลยฝากไว้หน่อยว่าเฮ้ยไม่ใช่วันนี้วูบวาบขายดีกูมีอีโก้แล้วกูถือว่ากูเทพแล้ว บริษัทไม่เกี่ยวไม่ใช่ วันนี้เรารักษามาตรฐานตัวเอง ทำตัวเองให้มีมาตรฐาน แล้วผมอย่างนึงเนาะอย่าหยุดพัฒนาอย่าเป็นน้ำเต็มแก้ว นะครับไม่ใช่วันนี้เอ้ยลูกค้าติฉันไม่พอใจฉันขายดีฉันไม่สนใจไม่ใช่ แต่วันนี้ผมอย่างหนึ่งคือติเพื่อก่อเก็บไว้เป็นข้อแก้ไขตัวพี่หลินเองผมก็ต้องพูดตรงๆอะฮะ ว่า ลูกค้าชื่นชมนะเรื่องการบริการเรื่องการใส่ใจ เรื่องการเอาใจใส่ กับการกับเซลล์สมัยใหม่ที่มียอดแล้ววันนี้บอกรู้สึกว่าอ้าวไม่เป็นไรลูกค้ารายนี้ฉันทิ้งก็ได้เพราะฉันมีลูกค้าเยอะฉันมีลูกค้าคุยเยอะ แต่สุดท้ายวันหนึ่งคุณจะกลายเป็น คุณไม่มีฐานต่อยอดกับงานตัวเอง นะครับ เหมือนกันสิ่งที่ผมเห็นพี่หลินพี่แบมคือความขยัน ขายดีแล้วไม่ใช่ว่าวันนี้กูขายดีแล้วกูหยุดไม่ใช่ แต่ขยัน ทำตัวเป็นหมาล่าเนื้อเอาตรงๆเลยนะครับอย่าทำตัวเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าถามผมเนาะ เราต้องเป็นหมาล่าเนื้อ ไม่ใช่เป็นไฮยีน่า ไฮยีน่าคืออะไรครับแดกแม่งแต่ซากเน่าซากคนอื่น คืออะไรล่ะ ลูกค้าเดินเข้ามาต้องขายพี่เท่านี้ได้ไหมน้อง แม่งอันนั้นคือซาก เข้าใจใช่ไหมล่ะถ้าเราดูแลดีไม่ต้องใช้แคมเปญเยอะก็ได้ครับ แต่เน้นบริการแล้วเน้นโปร่งใสมีรถให้เขาจริงไหม นั่นแหละ ผมนึกบอกก่อนว่าโจทย์วันนี้คือความโปร่งใสสบายใจ เนาะอันนี้ผมก็ชื่นชมเลยว่าเมื่อกี้ลูกค้าชมมาวิ่งมาเพื่อมาหาพี่หลินเลยนะครับเอาตบมือให้หน่อย นะครับก็
ก็เดี๋ยวพี่หลินอ่าขอเป็นรอบรับทองนะครับ